สวัสดีครับตะแตมนะครับ
ใกล้วาเลนไทน์แล้วอยากรู้มุมมองความรักของน้องแตมนิดนึงค่ะ
มุมมองความรักของแตมอะครับก็มองความรักแบบไหนผมว่าความรักที่ดีของผมก็คือ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสเปคหรือว่ารูปร่างหน้าตากันครับเพราะว่าผมมองว่าการที่มีคนหนึ่งคนที่ ยอมรับในสิ่งที่เราเป็นแล้วก็ชอบเหมือนเราแล้วก็ support เรานั่นคือเป็นความรักที่ดีพอแล้วครับเราไม่จำเป็นต้องมีคนที่ตรงสเปคของเราไม่จำเป็นต้องสูงเท่าไหร่หุ่นน้ำหนักเท่าไหร่ผมว่ามันไม่สำคัญเท่าเขาอะ สนับสนุนในสิ่งที่เราทำหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับแค่มีคนที่เข้าใจแล้วก็คอยเป็นเหมือนคนดันหลังให้เรานั่นแหละครับความรักที่ดีของแตม
ถ้าให้บอกรักหรือแสดงความรักแบบไม่มีคำว่ารักเราอยากจะสื่อสารออกมาเป็นแบบไหน หมายถึงพูดถึงจดหมายก็ได้นะ
ผมเป็นคนที่พูดไม่เก่งแล้วก็แสดงออกไม่เป็นเลยถ้าเกิดผมต้องแสดงความรักผมก็คงแสดงผ่าน ผลงานแล้วกันอย่างถ้าผมอยากจะตอบแทนความรักของแฟนคลับผมก็ เลือกที่จะทำเพลงที่ดีเพื่อแรงสนับสนุนที่เขาทำมามันจะได้ไม่สูญเปล่าครับผม
ถ้าให้ create ของขวัญที่มีชิ้นเดียวในโลกให้คนรัก
ของขวัญที่ผมอยากจะทำที่มีชิ้นเดียวบนโลก โอ้โห ผมว่า ผมจะเอาสแตมป์จดหมายครับสแตมป์จดหมายมาเรียงกันเป็นรูปหัวใจแล้วก็อัดกล่องครับผมผมว่ามันน่าจะไม่มีใครทำขอให้ยังไม่มีใครทำ
แล้วจดหมายจะได้ไหมคะชิ้นนี้
ผมว่าก็ต้องเอาไปซีล็อกอีกทีถ้าเกิดจะให้หลายคนเพราะคงต้องให้หลายคนอยู่ครับ
อ่ะอวยพรแฟนๆวันวาเลนไทน์นิดนึง
ก็ ใครที่กำลัง in love อยู่หรือใครที่กำลังมีแฟนมีคู่ก็ขอให้ ดูแลกันดีๆนะครับวันวาเลนไทน์ก็ขอให้เป็นความทรงจำที่ดีของทุกคนนะครับก็ใครที่ ยังโสดยังไม่มีความรักก็ มารับความรักจากผมได้ครับผม14 กุมภาพันธ์มีคาเฟ่แกลเลอรี่คาเฟ่แกลเลอรี่เฮ้ยถูกแล้วนะครับมาเจอกันได้นะครับผมก็มารับความรักจากแตมได้นะครับ
เออแปลว่าเจอตามในแกลเลอรี่แน่นอนเลยใช่ไหม
เจอแตมแน่นอนในแกลเลอรี่ครับก็จะมีรูปแตมหลายๆเวอร์ชันรูปแตมตั้งแต่ดั้งเก่าอะไรเงี้ยไม่ใช่ รูปแตมตั้งแต่ยุคสมัยต่างๆแล้วก็ มีน้ำมีเครื่องดื่มมีของขวัญให้ครับผมก็ใครที่สนใจอยากจะมานะครับก็ไม่มีค่าใช้จ่ายครับสามารถติดตามช่องทางได้ที่ Instagram ของบ้านเบสนะครับหรือติดตามที่ Instagram ส่วนตัวแตมได้เลยครับก็จะพยายามรีข่าวสารให้ทุกคนได้ดูนะครับผม